เจริญพรท่านประธานในพิธีตักบาตร รวมทั้งท่านผู้มีบุญทุกท่าน ท่านทั้งหลายได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญญาลาภอันประเสริฐ ที่เกิดในแผ่นดินที่รุ่งเรืองด้วยพระพุทธศาสนา ทำให้เราได้ศึกษาได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้ชีวิตของเราไม่ว่างเปล่า ได้บำเพ็ญประโยชน์ทั้งในชาตินี้แล้วก็ชาติหน้า ซึ่งเกิดขึ้นจากวันมาฆบูชา เมื่อ 2,600 กว่าปีที่แล้ว เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประทาน โอวาทปาติโมกข์ เป็นหลักคำสอนในการเผยแผ่ให้แก่พระอรหันต์ 1,250 รูป ทำให้พระภิกษุคณะสงฆ์ตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ยึดถือเป็นแนวประพฤติปฏิบัติ รักษาพระพุทธศาสนามาจนถึงวันนี้ เราได้มาพร้อมใจกันประพฤติปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญ ละชั่วทำดีทำจิตให้ผ่องใส ตามคำสอนในโอวาทปาติโมกข์เป็นการระลึกถึงคำสอนของท่าน อีกประการหนึ่งวันนี้ เป็นวันคล้ายวันเกิดของวัดพระธรรมกาย เมื่อ 49 ปีที่แล้ว วันนี้เป็นวันบุกเบิกสร้างวัดพระธรรมกายเป็นครั้งแรก ผ่านมาแล้ววันนี้ 49 ปี บางท่าน เข้ามาวัดตั้งแต่ยังเป็นวัยของนักเรียนนักศึกษา เก็บค่าขนม มาแปลเปลี่ยนเป็นบุญญสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ บางท่านเข้าวัดในวัยทำงาน เก็บหอมรอมริบ ทรัพย์ที่ได้มาแทนที่จะเปลี่ยนเป็นความสะดวกความสบาย แปลเปลี่ยนเป็นบ้านเป็นรถ ก็มาเป็นบุญญสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ บางท่าน เก็บรักษาสมบัติหวังจะเป็นที่พึ่งที่ปลอดภัย ในบั้นปลายชีวิต แต่ก็มีจิตศรัทธา นำทรัพย์นั้น มาแปลเปลี่ยนเป็นบุญญสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ 49 ปีของวัดพระธรรมกาย มาถึงณวันนี้ บางคน มีความผิดพลาดในอดีตมาถึงที่วัดพระธรรมกายแล้ว ได้ศึกษาได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ทำให้ปิดอบายให้กับตัวเองได้ บางคน มาถึงวัดพระธรรมกายแล้ว ได้มีศรัทธาจากการฟังธรรม ได้บำเพ็ญบุญประพฤติปฏิบัติธรรม เปิดสวรรค์ให้กับตัวเองได้ และก็มหาชนเป็นจำนวนมาก ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรม มาทำใจหยุดใจนิ่ง เข้าถึงความสุขภายใน เข้าถึงที่พึ่งภายใน และบางท่านก็เข้าถึงพระธรรมกายภายใน บุญสถานอันศักดิ์สิทธิ์นี้ จึงเป็นที่รวมของความสะอาดของความบริสุทธิ์ ที่เกิดขึ้นจากทุกท่านที่ได้ตั้งใจ สละหยาดเหงื่อแรงกายเลือดเนื้อและชีวิตมาเป็นบุญสถานอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ขอให้ทุกท่านได้ระลึกนึกถึงบุญกุศลที่ได้ตั้งใจ บำเพ็ญบารมีมีทานบารมีเป็นต้น ตลอดระยะเวลา 49 ปีที่ผ่านมา พร้อมกันนี้คณะสงฆ์จะได้พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน